แอบดูคนโป๊เป็นตากุ้งยิงจริงหรือเปล่านะคะ ก่อนที่จะไปฟังนะคะฝากกดติดตามช่องหมอยาอยากเล่าไว้ด้วยนะคะ ใครนะคะที่เคยได้ยินว่าแอบดูคนโป๊แล้วจะเป็นตากุ้งยิงนะคะ หรือว่าเป็นตากุ้งยิงเนี่ยไปแอบดูคนโป๊มาแน่ๆนะคะ ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะ พูดคุยกันได้นะ จริงๆตอนเด็กๆนะคะโบก็เคยได้ยินนะว่าแอบดูคนโป๊เนี่ยแล้วจะเป็นตากุ้งยิง เวลาที่เป็นตากุ้งยิงเนี่ยเพื่อนๆจะชอบทักว่าไปดูคนโป๊มาหรือเปล่านะคะ การที่เราไปแอบดูคนโป๊แล้วจะเป็นตากุ้งยิงมีได้สาเหตุเดียวนะคะ ก็คือบริเวณที่เราไปดูอาจจะเป็นช่องเป็นรูเอาตาไปสัมผัสโดนอาจจะเกิดการติดเชื้อแบคทีเรียจากตรงนั้นก็จะเป็นไปได้นะคะ แต่ถ้าเกิดแอบไปดูคนโป๊แล้วเรายืนห่างๆอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ได้เอาตาไปสัมผัสกับสิ่งอื่นใด มันก็ไม่มีโอกาสเป็นตากุ้งยิงได้นะคะ ดังนั้นนะคะคำตอบก็คือว่าไม่จริงนะคะโบเสริมให้นิดนึงนะคะ ถ้าหากว่าเราเป็นตากุ้งยิงนะคะ นั่นคือการติดเชื้อแบคทีเรีย วิธีการรักษาคือการทานยาฆ่าเชื้อแบคทีเรีย การหยอดยาฆ่าเชื้อแบคทีเรีย แล้วก็ใช้ขี้ผึ้งป้ายตาฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะคะ แต่หากว่าเรารักษาจนครบคอร์สแล้วนะคะ ทานยาจนหมดแล้ว อาการยังไม่ดีขึ้น แล้วมันเป็นถุงหนองเนี่ยใหญ่ขึ้นนะคะ แนะนำให้ไปหาคุณหมอนะคะ คุณหมอก็จะไปกรีดออกให้นะ แล้วก็ปิดตาเอาไว้นั่นเองนะคะ
ถ้าชอบสาระดีๆจากหมอยาอยากเล่า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะคะ